พบกับ Puengdiary ในตอนที่ 3 นะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวใน Newzealand ที่หนึ่งที่น่าสนใจอยากจะบอกเล่าแล้วก็บอกต่อกันนะคะ โดยเฉพาะกับคุณผู้ชมที่เดินทางกันไปแบบ Family ค่ะ พลาดไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าเหมาะกับทุกวัยค่ะ กับ National Transport and Toy Museum ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ที่นี่ไม่ได้อยู่ในแผนการท่องเที่ยวของผึ้งเลยนะคะ แต่การบังเอิญผ่านก็ทำให้เราพบสถานที่ที่แสนจะวิเศษจริงๆค่ะ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าที่นี่ช่างยิ่งใหญ่โอฬารตะการตาเป็นที่สุดค่ะ เพราะที่นี่มีทั้งรถ เรือ เครื่องบิน และอื่นๆ บวกกับของเล่นต่างๆ มากมาย อธิบายได้อย่างง่ายๆนะคะ เหมือนกับการเอาพิพิธภัณฑ์ของเล่นของอาจารย์เกริกยุ้นพันธ์มาบวกกับพิพิธภัณฑ์ของเจษฎาเทคนิค Museum ในบ้านเราค่ะ เพียงแต่ว่ามันใหญ่กว่ากันมากหลายเท่า
Somebody tell me quick, where's she gone? 'Cause outside it's storming and inside it's the same. And I ain't getting up out it. Face that pouring rain. That sun ain't shining no more. The rain keeps falling.
ที่นี่เกิดขึ้นจากความฝันของชายผู้ที่ต้องการจะมีการจัดแสดงสิ่งที่เขารัก ซึ่งกว่า 50 ปีที่ได้ค้นหาของเหล่านี้ ก็ได้กลายเป็นสิ่งที่คนอื่นได้ชมได้รับประโยชน์ไปด้วยค่ะ ประมาณ 10 เหรียญสำหรับค่าเข้าชมของผู้ใหญ่ ขณะที่เด็ก 5 เหรียญกับความตื่นตาตื่นใจกับของเล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของเล่นประเภทกลไกฝึกสมอง เรือโมเดลในแบบต่างๆ รถของเล่นใหญ่ ตุ๊กตาบาร์บี้ที่แทบจะหาไม่ได้แล้วในขณะนี้ ซึ่งก็รวมไปถึง figure สะสมจาก Star Wars ด้วย ทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วกว่า 100,000 ตารางฟุตนั้น แน่นไปด้วยของอันทรงคุณค่าจริงๆค่ะ ซึ่งเมื่อเข้ามาที่นี่แล้วนะคะ ก็เหมือนเข้ามาอีกโลกหนึ่งทีเดียวค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะมีของชิ้นใหญ่อย่างรถแปลกๆอีกไม่น้อย ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่า พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็น a must ที่ต้องมาจริงๆค่ะ ซึ่งสามารถเข้าไปดูในรายละเอียดได้ที่ www.nttmuseum.co.nz ค่ะ
The rain keeps falling.
การท่องเที่ยวใน Newzealand ในแดนใต้ยังไม่หมดนะคะ เพราะนี่แค่เพียงเริ่มต้นเท่านั้น ยังไม่ได้เห็นเจ้าตัวขาวๆที่อยู่ตามทุ่งหญ้า สลับกับภูเขา และต้นไม้สูงที่อยู่ข้างทางเลย จุดหมายปลายทางของเรายังมีอีกหลายที่ค่ะ รับรองแต่ละที่พลาดไม่ได้ กลับมาติดตาม Puengdiary ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Oh, I'm so lonely, girl, I'm so lonely without you. Without you. These days just keep crawling up on me. So many years have passed, I don't know who I'm gonna be. Ooh, yeah, yeah. I look around, but where's the love they say I found? Is it you, girl? The reason I'm still standing strong.